หลังจากที่ผมสอนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้เสียงไปแล้วสองเรื่องนั่นคือเรื่องของการกำหนดตำแหน่งเสียง และก็เรื่องของการบังคับทิศทางเดี๋ยวเราค่อยมาย้ำกันอีกทีหนึ่งในคลิปต่อๆไปนะครับ เรื่องที่สามที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้เสียงนั่นก็คือเรื่องของการสร้างสำเนียง เราจำเป็นไหมที่จะต้องมีการสร้างสำเนียงในขณะที่เรากำลังร้องคำตอบคือจำเป็นมากๆเพราะอะไร เพลงแต่ละเพลงเพลงแต่ละแนวเพลงแต่ละสไตล์ มีอารมณ์มีความรู้สึกมีความเป็นตัวตน ที่แตกต่างกัน เราจะใช้สำเนียงพื้นฐานของเราเป็นตัวการกำหนดในการร้องเพลงแต่ละสไตล์แต่ละแนวไม่ได้ เราต้องปรับเปลี่ยนสำเนียงไปตามสไตล์ตามเพลงที่เรากำลังจะร้อง สำเนียงคืออะไรสำเนียงคือเสียงที่แสดงถึงตัวตนอารมณ์ความรู้สึกของบุคคลบุคคลนั้น สำเนียงแต่ละสำเนียงก็มีความแตกต่างกันสำเนียงแต่ละสำเนียงก็มีความเหมาะสมที่จะนำไปใช้ในการร้องเพลงแต่ละแนวแต่ละสไตล์ อยากรู้สำเนียงทำอย่างไร ติดตามไว้ที่นี่ครับผมคลิปหน้าเป็นต้นไปเรามาศึกษาในเรื่องของการสร้างสำเนียงในหลายๆรูปแบบสร้างอย่างไรทำอย่างไรสไตล์นี้ต้องใช้สำเนียงอะไรสไตล์นี้ต้อง สร้างสำเนียงอย่างไรจึงจะเหมาะสมและถูกต้องกับเพลงที่เรากำลังร้อง ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม